สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการส่องพระนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนผมจะเอาพระเนี่ยมาส่องผมเป็นคนชอบส่องพระมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะแต่ว่า ดูเหมือนว่าจริงๆFC ของเราเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการส่องพระมากกว่าแล้วก็ไม่ได้มีใครแบบสนใจอยากจะดูมวลสารเหมือนกับผมเนาะส่วนใหญ่ก็จะดูเวลาเราเชิญพวกคนมีเซนส์มาดูสนใจในเรื่องของ พลังพุทธคุณมากกว่านะแต่เนื่องจากว่ามีการเปิดหีบไปใช่ไหมผมก็เลยเอาพระที่เปิดหีบเนี่ย มาส่อง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือผมก็อยากจะรู้ครับว่าพระพวกนี้เป็นพระเก่าหรือเปล่านะฮะแล้วก็พระพวกนี้มีมวลสารอะไรบ้างพระพวกนี้มี โอกาสที่จะทำสำเร็จไหมนะก็มีหลายอย่างที่ทำให้ผมอยากจะมาส่องพระและคิดว่าคลิปเนี้ย ไม่ได้เป็นการฟันธงอะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าเอามาดูกันนะเพราะว่าอันนี้ผมเช่ามาแล้วผมเจ็บมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมีพระสมเด็จอยู่ในนี้จริงๆก็ถือว่าผมโชคดีไปนะแต่ถ้าเกิดว่า <laughs> ไม่มีใช่ไหมก็เป็นการเตือนสติว่าอย่ามาเจ็บเหมือนผมนะโอเค เรามาดูกันที่องค์แรกนะฮะองค์แรกเนี่ย จะมีบอกในคลิปว่าน่าจะเป็นหยกมีการทำมาถวายท่านแล้วก็ท่านรับรู้นะซึ่งสีมันเหมือนหยกจริงๆแต่ถ้าเกิดคุณดูจากที่ผมส่องมาเนี่ย มันไม่มี layer ของความเป็นเนื้อหินนะครับมันก็เลยทำให้ผมอนุมานได้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ หินเราใช้คำว่าไม่ใช่หินเลยนะคือไม่ใช่เป็นบางคนจะบอกว่าโอ้มันเป็น chalcedony นู่นนี่นั่นไม่ครับไม่เลยอันนี้อาจจะเป็น แก้วหรือถ้าแบบ worst case จริงๆเนี่ยก็อาจจะไปเป็นถึงขั้นพลาสติกก็ได้นะแต่ก็ต้อง ดูว่ามันยังไงใช่ไหมเพราะว่า แต่ละองค์ที่ได้มาเนี่ยมีลักษณะของการ เจียระไนที่แบบแตกต่างกันแบบไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นการอัดบล็อกมาเพราะว่ามันจะมีแบบ ความสูงความต่ำแตกต่างกันอาจจะเป็นคนละบล็อกหรืออาจจะ เป็นการเจียมือหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมีเวลาเดี๋ยวคงมาดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่อย่างที่เราเห็นคร่าวๆเนี่ยก็คือมีการเคลือบ สีทองลงไปนะซึ่ง มันไม่น่าจะใช่ พลาสติกเพราะถ้าเกิดว่าเป็นพลาสติกเนี่ยเวลาโดนความร้อนอะไรเนี่ยมันน่าจะมีการละลายใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยสังเกตว่าเวลามันติดลงไปเนี่ยมันไม่ได้ละลายในตรง surface ตรงที่โดนใกล้กับวัตถุนะฮะก็น่าจะเป็นแก้วซึ่งมีความคงทนมากกว่าอันนี้เดาเองอนุมานเอาเองนะใครมีความรู้ก็ช่วยมาพูดด้วยละกันนะฮะแต่เนี่ยจากที่ผมเข้าใจนะ ก็มี อาจจะเป็นถ้าเกิดเท่าที่ผมคิดอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นลักษณะของแก้วที่ เจียระไนด้วยมือนะครับ แต่ไม่น่าจะใช่หยกไม่ใช่หยกเนี่ยค่อนข้างจะ confirm นะฮะ ก็ลองมาดูบนพื้นผิวนะ ก็ไม่รู้ว่า ทองที่เขาเอามาติดเนี่ย จะเป็นทองจริงๆหรือว่าเป็น สีทางเคมีนะแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีทางเคมีมันก็ช่วย confirm ได้อย่างหนึ่งว่าไม่น่าจะใช่ พลาสติก เพราะว่ามันไม่ละลายนะครับ ตรงพื้นผิวที่สัมผัสถ้าเกิดบางทีคุณไปดู แถวท่าพระจันทร์บางทีจะเห็นเลยโดนแล้วก็จะเป็นแบบดวงๆเลยเพราะว่าความร้อนทำให้พลาสติกที่เขาอัดขึ้นมาเนี่ยมันหลอมละลายนะมีตรงนี้มีความ ลักษณะสักเล็กน้อยนะที่เหมือนกับเป็นการขัดนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องลองให้ผู้รู้แบบ เขามาดูกันนะฮะอ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็มีการประดับอุ้ย อันนี้ดูเร็วๆเนี่ยผมมองว่าเป็นทับทิมนะแต่ว่า ใช่ <laughs> เล็กมากนะ สีเหมือนแต่ว่ามันเล็กมากนะ หรืออาจจะดูผิดเอาเองมั้งไม่แน่ใจนะแต่เพราะว่ามีการทาสีทับต้องเอาไม้มา กดดูหน่อยแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะ แต่สีตรงนี้ดูเหมือน ค่อนข้างดูเหมือนนะแต่เล็กมากเล็กมาก อ่ะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าพวกนี้น่าจะเป็น cubic zirconia นะฮะแต่พอดูจาก luster ของมันแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่นะ ความรู้สึกของผมเนี่ยตอนนี้ผมให้คะแนนไปที่แก้วครับแก้วที่ใช้ ติดกับตัว วัดนะครับซึ่งถ้าเป็นแก้วที่ติดกับตัววัดเนี่ยก็น่าจะมีการทำ มานานแล้วนะ ดู การเจียระไนก็ไม่น่าเกลียดทีเดียวนะ หรือว่ายังไงแต่ดูจาก girder ของแต่ละอันเนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมบางอันใหญ่บางอันเล็กซึ่งแสดงให้เห็นว่าอันนี้เป็นการเจียด้วยมือครับ เจียด้วยมือเห็นไหม girder มันไม่เท่ากันนะ แต่ luster เนี่ยมันบอกเราได้เลยว่าอันนี้มันไม่น่าจะใช่ cubic zirconia นะ เนี่ย อันนี้ แตกลักษณะแตกแบบนี้น่าจะแก้วเห็นไหมคล้ายๆเหมือนขวดโค้กนะผมมองว่า ทุกเม็ดเนี่ยมันเป็นการเจียมือครับ แต่อันเนี้ย เป็นหินฮะเพราะเราจะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยมันมี layer ของชั้นหินอยู่ข้างในนะฮะ เขาเรียกว่าหินโนราหรือเปล่าพอดีถ้าเป็นหินแบบนี้ผมจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะแต่ว่าโอเคอันเนี้ยน่าจะเป็นหิน นะปกติเวลาพวกหินโดนพวกสารเคมีวางไปมันจะไม่ได้ละลายอ่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเนี้ยน่าจะเป็นหินจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นรูปของสมเด็จโตนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ด้านล่างเนี่ยจะมีก้อนที่คล้ายหยกนะเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเป็นก้อนหินหรือเปล่า อ่ะ อันเนี้ย confirm ว่าเป็นหิน แล้วก็น่าจะเป็นหยกด้วย เห็นไหมมันจะมีในเรื่องของ layer ของชั้นหินที่แตกต่างเลย เมื่อกี้เราดู อีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่เป็น surface ของตัวพระเนี่ย น่าจะเป็นแก้วหรือเป็นพลาสติก แต่ฝั่งนี้ชัดเจนเลยครับว่าเป็น layer ของชั้นหินมี การก่อตัวฟอร์มตัว เพราะว่ากว่าจะได้เป็นหยกพวกนี้มามันใช้เวลา โอ้โหเป็นกี่ล้านปีใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบบความขุ่นความอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พอเวลาที่หยกอยู่ไปนานๆเนี่ย มันก็หลังจากที่ขัดแล้วเนี่ยมันก็จะมีการปริออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ทำให้ผมงงละสิ เพราะ ถ้าตัววัสดุฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นแก้ว แล้วก็มีการฝังเม็ดพวกนี้ซึ่งทุกเม็ดเจียมือนะเห็นไหมเพราะว่า facet แต่ละ ด้านก็ ไม่เหมือนกันเห็นไหม มันก็แสดงให้เห็นว่างานนี้ก็เป็นความละเอียดอ่อนนะซึ่ง ช่างเขาทำกัน ได้ในราคาถูกๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นงานที่ดูค่อนข้าง โอเคเลย แต่ confirm ว่าก้อนที่อยู่ทั้งก้อนเนี่ยไม่ใช่หยกนะครับ ถ้าเกิดใครมีก้อนแบบนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นแก้ว หรือเป็นพลาสติกนะแต่ไม่ใช่พลาสติกหรอกเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกมันก็น่าจะมีการละลายเวลาที่โดนพวกสารเคมีนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นก้อนแก้วแล้วก็เอามาเจียมือซะมากกว่านะครับ แต่ อันนี้ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพระเครื่องเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนที่เขาเก่งเรื่องพระเครื่องจริงๆเนี่ยมาอธิบายอีกทีหนึ่ง องค์ต่อมาที่อยากจะมาคุยกันเนี่ย จะเป็นพิมพ์เนื้อเบญจรงค์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา คุยกับแจมมี่กันมานานๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่า พวกเบญจรงค์เนี่ย เป็น เนื้อที่ทาง คหบดีจีนเอาเข้ามานะแล้วก็จะมาทำเป็นพระสมเด็จสีนู้นสีนี้สีนั้นนะครับซึ่งองค์เนี้ยมันก็จะไปพูดตรงกับที่ในคลิปที่แจมมี่บอกว่าเจ้าของน่าจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นชาวจีนหรือเปล่านะเพราะว่า มีเบญจรงค์มาและพอเราส่องไปเห็นไหมมันก็มีคราบความเก่าซึ่งแสดงให้เห็นว่าองค์เนี้ย ค่อนข้างจะผ่านระยะเวลามายาวนานนะแต่แน่นอนว่าการฟอร์มของความเก่าเนี่ยมันไม่ได้มีคราบแบบ เหมือนกับของพระเนื้อปูนเปลือกหอยเพราะว่า วัตถุดิบที่เอามาทำมันต่างกันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะต้องมีคราบแคลไซต์อะโลแกไนท์เหมือนกันหมดจริงไหมเพราะว่าอันนี้อาจจะมี เนื้อหาที่แตกต่างกันไปนะแต่ที่เห็นก็คือมันมีความยุบย่นย่ออยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือองค์เนี้ยมีพระเบญจภาคีอยู่ด้วยผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นการวางที่ถูกต้องหรือเปล่านะบางคนบอกว่าเบญจภาคีเนี่ยมีการพูดถึงในยุคของตรียัมปวายนะซึ่งมันไม่ทันยุคของสมเด็จและก่อนที่เป็น ตรียัมปวายท่านจะพูดถึงเบญจภาคีท่านใช้คำว่าไตรภาคีมาก่อนนะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเบญจสำหรับตรียัมปวายเนี่ยมาทีหลังมากๆแต่ ทำไมถึงมีในพระองค์นี้แต่ก็เป็นพระที่ค่อนข้างเก่าเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นการทำย้อนยุคหรือว่าทันหรือเปล่านะอ่ะเรามาดูกัน ก็จะมีในเรื่องของพระนางพญานะครับซึ่งก็จะมีก้อนคล้ายๆกับแผ่นทองเล็กๆติดอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้พระรอดนะครับ แล้วก็มีพระสมเด็จ มาที่พระสุมกอซึ่งก็มีแผ่นทองเล็กๆแปะอยู่อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ พระผงสุพรรณ ซึ่งก็อาจจะมี ค่าเป็นเหมือนกับเม็ดจุดทองๆอยู่ จากที่ผมเห็นตรงเนี้ยผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบ lucky by chance หรือเปล่าที่ว่า ทองมาติดอยู่ตรงนี้พอดี หรือจริงๆเนี่ยทองติดทั้งแผ่น หมายถึงองค์พระทั้งแผ่นหรือเปล่านะหรือว่าเขาจงใจที่จะมีการแต้มแผ่นทองลงไปในองค์พระเล็กๆทั้ง5องค์ซึ่งถ้าเกิดถึงขนาดนั้นเนี่ยก็ถือว่างานตรงนี้เป็นงานที่ค่อนข้างแบบดีลิเคทมากเลยแบบว่า โหตั้งใจทำมากนะครับ ก็จะเป็นเนื้อแบบ ใช่ไหมเบญจรงค์มี5สีผสมสวยงามแต่ก็มีคราบแป้งที่เกิดขึ้นเพราะความเก่าอ่ะมีคราบ ขึ้นมานะ ซึ่ง การฟอร์มของความเก่าเนี่ยมัน มวลสารไม่เหมือนกันมันก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้าเกิดปกติเนี่ยถ้าเกิดมีคราบที่มันเป็นแบบ reflect เป็น luster สะท้อนแสงแบบเนี้ยก็อนุมานได้ว่าอายุคงไม่น้อยเหมือนกันนะ นี่ก็คือสิ่งที่เราพอจะเห็นจากชิ้นนี้นะครับ อีกด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของ ระฆัง ซึ่ง อาจจะหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยท่านอยู่ที่วัดระฆังแล้วก็เป็นได้นะ ก็เลยมีการทำซึ่งก็จากที่เห็นนะครับมีคราบขึ้นมา ก็คงเป็นพระที่มีอายุนะ แต่จะถึงสมเด็จหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ confirm นะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะบอกว่าตัวเองแบบโชคดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่ง อีกพิมพ์หนึ่งเนี่ยจะเป็นพิมพ์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับพิมพ์เมื่อกี้นะฮะ แต่แล้วก็มีการวาง เหมือนกันเลยนะ ก็คือมีการวาง ใช่ไหมพระนางพญา พระรอด พระสมเด็จ พระสุงกอ แล้วก็พระผงสุพรรณ มีการวางไว้ในตำแหน่งเดียวกันนะทั้งสองพิมพ์ ซึ่งจริงๆทั้งสองพิมพ์เนี่ยมีหน้าตาใกล้เคียงกันมาก แต่แตกต่างกันไปในรายละเอียด เช่น องค์เนี้ยมีเม็ดๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านเนี้ย เมื่อกี้ผมดูก็มีเม็ดอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ ซึ่งแสดงเห็นว่า2พิมพ์เนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดแตกต่างกัน ซึ่งไม่เข้าใจอ่ะ คือในหีบผมมี พระ แค่ไม่กี่องค์ใช่ไหม แล้วทำไมถ้าเกิดว่ามันเป็นงานแบบ mass production คุณก็ควรจะทำพิมพ์อันเดียวกันมาใส่สิ แต่แบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการสะสมของเจ้าของเขาอ่ะเขาไปงานนี้แล้วเขาได้พระอันนี้ไปงานนู้นได้อีกองค์หนึ่งแล้วก็เอามาไว้ รวมกันหรือเปล่านะ มันก็เลยทำให้ มีพิมพ์นู้นองค์พิมพ์นี้องค์อะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ในหีบใบนี้นะครับ ซึ่ง วิธีการ พิมพ์ใกล้เคียงกับองค์เมื่อกี้ที่เป็นเนื้อ เบญจรงค์นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนซะทีเดียว ส่วนด้านหลังเนี่ยองค์นี้จะมีการตกแต่งที่สวยงาม ซึ่ง เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยน่าจะเป็นออปชั่นเสริม ซึ่งเจ้าของ มีการ เอาไปตกแต่งในภายหลังให้สวยงามมากขึ้นนะครับ โดยมีการเอาไปฝังพวกตะกรุดเล็กๆลงไปบนพื้นผิวนะ ซึ่งทำออกมาได้สวยงามทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่างยุคใหม่หรือช่างยุคเก่าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ ตั้งใจทำนะ แต่จะแท้หรือไม่แท้เนี่ย เดี๋ยวพวกคุณไป พิจารณากันเองนะครับ แต่สิ่งที่อยากทำคืออยากจะลองเอาเนื้อพวกนี้มาให้คุณดูว่าโอเค ถ้าเกิดเวลาส่องด้วยกล้องเนี่ย เราเห็นอะไรบ้างเราเห็นไหม ว่ามีคราบปูนขึ้นมา ซึ่งแสดงว่ามันก็พระองค์เนี้ยท่านก็ต้องผ่านระยะเวลามาในระดับหนึ่งนะไม่ใช่แบบว่า งานใหม่ออกมาจากโรงงานซะทีเดียวนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมว่า1ถ้าพระอาจารย์ทำมาขายคนที่1มาคนที่2คนที่3ผ่านมาหลายคนจนมาถึงผมหรืออย่างที่2ก็คือเป็นของเก่าจริงๆแต่เก่าแค่ไหนอะ50ปี60ปี100ปีหรือว่า นานกว่านั้นถ้าเกิดนานกว่านั้นผมก็คงเฮแต่ว่าอันนี้แล้วแต่คนจะมองนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เราเห็นเป็นแสงสะท้อนลงมาเนี่ยมันคือส่วนของพลอยหรือว่าเป็นอะโลโกไนท์ที่ติดอยู่บนตัวชิ้นงานนะครับ ตรงนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ มี เม็ดเล็กๆซึ่งเหมือนกับทับทิม ติดอยู่ตรงนี้ด้วย แล้ว มาจากไหนอะเม็ดทับทิมเม็ดนี้นะครับแล้วทำไมต้องมาติดอยู่ตรงนี้ด้วยมีดูสิ มีเหมือนกับอันนี้เหมือนเป็นพลอยแท้นะเล็กๆอยู่บนพื้นผิวตรงนี้ด้วยนะเหมือนเป็นการใส่เพื่อความสวยงามหรือเปล่า เห็นไหม เนี่ยมีเม็ดพลอยนะ ซึ่งถามว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นพลอยเพราะว่าลักษณะของ layer luster เนี่ยมันมีความเป็นพลอยมากกว่าความเป็นแก้วนะครับ ถ้าดูดีๆเหมือนจะมี ไพลินอยู่ข้างบนด้วยเห็นไหม sapphire blue sapphire อยู่ด้านขวาบนนะครับ ก็ ลองดูครับคุณอาจจะมองว่าเป็นงานก๊อปเกรด A ลงรายละเอียดได้ขนาดนี้หรือ ทำมาด้วยเหตุผลพิเศษเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่อยู่ในหีบเดียวกันซึ่ง มีลักษณะความเก่า ในแบบเดียวกับพระที่ผมเอามาให้ดูจะสังเกตได้ใช่ไหมนี่คือซุ้มเนี่ยมี การยุบย่นย่อมี เนื้อปูนพอกขึ้นมามีการแตกลายงามีนู่นนี่นั่นนะแล้วถึงแม้ว่าตรงนี้จะมีมุมของการแตกเนี่ยขอให้ดูนะ ไม่ใช่เพิ่งแตกนะนี่แตกมาแบบนานมากจนเนื้อปูนข้างในเนี่ยก็ประสานกันอย่างนี้แล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นพระที่เก่าทีเดียวแล้วถ้าเกิดเราดูพระองค์ที่อายุ50ปีกับองค์เนี้ยเก่ากว่า50ปีชัวร์ๆแล้วก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับระดับเดียวกับที่เป็นพระสมเด็จผมก็ส่วนตัวก็มองว่าการที่มีลักษณะเก่าแบบเนี้ย ก็น่าจะทันยุคนะซึ่งถ้าดูองค์อื่นๆเนี่ยเนื่องจากเนื้อไม่ใกล้เคียงแต่องค์นี้น่าจะมีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยแล้วก็มีลักษณะของการเก่าในระดับเนี้ยสำหรับผมนะผมว่าผมน่าจะรอดและอย่างน้อยผมก็ได้พระสมเด็จสักองค์มาเห็นไหมแล้วก็มีคราบอะโรกาไนท์ขึ้นที่ซุ้มด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมอะโลกาไนท์ขึ้นมาอยู่บนเนื้อทองซึ่งจริงๆเนี่ยองค์นี้มีการลงลักดำแล้วก็ปิดทองด้วยนะเพื่อเป็นการรักษาเนื้อพระแต่ว่าเวลามันผ่านมานานมากครับจนเนี่ยแคลไซต์ขึ้นทับ เนื้อรักอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้แล้วก็มีอะโลกาไนท์มาอีกทับไปทับมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นองค์เนี้ยผมคิดว่าน่าจะโอเค และ ไปมากกว่านั้นก็มีคำถามมาอีกนะฮะเพราะว่าองค์นี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีเม็ดนะฮะเม็ดพลอยกลมๆคุณเห็นไหม อยู่บนเนื้อด้วยนะฮะเนี่ยที่ขาขององค์ท่านนะ ก็คงต้องมานั่งดูกันต่อไปว่าแล้วเขาใส่พลอยใส่อะไรไว้จัดเต็มกับองค์นี้เพื่ออะไรยังไงนะครับ นี่เห็นไหมด้านล่างเนี่ยจะมีพลอยฝังอยู่ในเนื้อด้วยนะ อีกหลายเม็ดทีเดียว นี่ก็มีพลอยอีกนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการฝังตั้งแต่ตอนกดพิมพ์ลงไปเพราะว่าเนื้ออยู่ข้างในแล้วคือเวลามันนานมากจนเนื้อปูนเนี่ยมันดันออกมาจนกลบไอ้เจ้าเม็ด พลอยพวกเนี้ย จนหายไปบางส่วนแล้วเห็นไหมครับ จากที่เคยบอกไปว่าพอมันเก่ามากๆจะมีลักษณะเหมือนกับสมองมนุษย์ดันปูดกันยัดแย่งกันขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเคอย่างน้อยก็มีองค์เนี้ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยละ อันนี้ก็เป็นอีกองค์ที่เจอนะเป็นพิมพ์ปลกโพ มีบางคนบอกผมว่าปลกโพเป็นช่วงสุดท้ายที่สมเด็จท่านทำแล้วท่านก็ทำเพื่ออยากจะปกปัก ศาสนามั้ง ก็อาจจะเป็นพิมพ์นี้ช่วงสุดท้ายหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดผมดูเนื้อเนี่ยองค์นี้มีลักษณะเหมือนกับการที่โดนแช่น้ำมนต์มาแบบเป็นระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีในเรื่องของคราบความเก่าที่แบบโอ้โห ใช่ไหมอาจจะเป็นลักษณะของการเก่าแบบแช่น้ำด้วยเอ๊ะแล้วก็ตรงนี้ดูเหมือนจะมี เม็ดมุกอะไรฝังอยู่ด้านซ้ายคุณเห็นไหมครับ เนาะแล้วจริงๆเนี่ยในองค์นี้เหมือนจะมีเนื้อทองแล้วก็มีเนื้อมวลสารต่างๆเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในด้วย มีคราบแคลไซต์ขึ้นพอกที่กลางอกนะครับแล้วก็มีอาโลกาไนท์ทับอยู่ไปอีกนิดนึง นะซึ่งก็แสดงว่าองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่มีความเก่าทีเดียวนะ มีคราบลาดำมีมวลสารซึ่งแบบบางทีคนที่ดูมวลสารเป็นเนี่ยเขาก็ควรจะบอกด้วยว่ามี พระ กำแพงมีนู่นนี่นั่นอยู่ข้างในหรือเปล่าเห็นไหมอันนี้คราบลาดำ ซุ้มเนี่ยก็แบบคืออันเนี้ยมันเป็นรอยที่แบบเกิดขึ้นจากเวลาครับเวลาที่นานแต่ว่าองค์นี้น่าจะผ่านการแช่น้ำมาด้วยครับเนื้อก็เลยออกมาในลักษณะนี้นะครับมีเส้นผมด้วยนะ โอเค โดยสรุปเนี่ยตอนนี้ ผมรู้สึกว่า2องค์หลังที่เอามาให้ดูเนี่ย น่าจะทันยุคสมเด็จนะฮะส่วนองค์ที่เป็น หลวงปู่ โตแล้วก็มีเบญจภาคี อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อดำหรือเนื้อเบญจรงค์เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเพราะไม่ใช่ปูนเปลือกหอยลักษณะของความเก่าก็แตกต่างกันออกไปนะแต่ก็เห็นมีภาพแคลไซต์อโรกาไนท์แล้วก็ฝีมือการทำก็ไม่น่าเกลียดส่วนองค์ที่เป็นเนื้อแก้วผมมองว่าเป็นเนื้อแก้วนะ องค์นี้ ดูอายุยากเพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้ว่าแก้วมันเวลาเก่าๆเป็นยังไงแต่ว่าก้อนหยกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเก่าทีเดียวนะเพราะว่ามีลักษณะของการปริแตกเป็นลายคล้ายๆกับใยแมงมุมซึ่งมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าที่หยกจะเปลี่ยนจากการขัดและสวยงามจนกลายเป็นลายแบบนั้นแต่อายุจะเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวพวกคุณลองพิจารณากันดูอาจจะต้องเข้าไปในแลบให้เขาวิเคราะห์มากกว่านี้ เรื่องของการซื้อหีบอย่างที่บอกครับไม่ได้มีการแนะนำให้พวกคุณต้องไปเช่าหีบแบบผมนะแล้วก็ไม่ได้อยากจะบอกว่า ไปโปรโมทกับสินค้าที่อยู่ที่ท่าพระจันทร์เพราะอย่างที่เรารู้ว่าที่นั่นน่ะมีของแท้ก็มีของปลอมก็เยอะแล้วก็บอกไว้เสมอว่าให้ ระวังแต่คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อจะให้ดูว่าเนื้อหามวลสารของของที่อยู่ในหีบเป็นยังไงตอนนี้ตอนแรกคิดว่างานมันจะจบมันไม่จบใช่ไหม อย่างแรกเลยคือ หีบใบนี้มันเคยโดนเปิดมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเขาเอาของดีๆออกไปหรือเปล่าหรือว่าเขาเอาของดีๆเข้ามาใส่ทีหลังเพื่อให้ผมนะรู้สึกดีใจว่าเอ้ยมันก็มีของที่ทันอยู่ในนั้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขาจะทำขึ้นมาทำไม ทำขึ้นมาเพื่อแบบว่า อยากจะหลอกขายเพื่อได้ตังค์หรือเปล่าหรือว่าเป็นของที่ทำตั้งแต่ยุคนั้นเพื่อจะเป็นเหมือนกับกล่องเก็บพระเครื่องในสมัยโบราณมันมีอะไรอีกหลายอย่างที่น่าสนใจนะมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวคงจะไปคุยกับแจมมี่ไปคุยกับคนมีเซนละเพราะว่าอันเนี้ยเราทำหน้าที่ของเราในฐานะของคนธรรมดาที่เปิดหีบแล้วก็เอาพระมาส่องมาคุยกัน ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะกับรายการจับพลังพระครับโชคดีครับสวัสดีครับ
To the city streets, We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.